Salmon Podcast มันสดอร่อย
ป้ายยาพอดแคสต์กับรุ่งฤดี สวัสดีค่ะ พบกับรายการป้ายยาบายรุ่งนะคะ ป้ายยาวันนี้อยู่กับเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ชมพูค่ะ เออ
วันนี้เห็นที่อยู่ข้างหน้าก็พัดลม
ก็รู้แหละว่าจะมาป้ายอะไร
<laughs> แบบก็รู้แล้วง่ายๆ
คือของมันจะอยู่ตรงนี้ตลอด
ใช่ เพราะว่าบ้านเรามีหลายฤดู
เออ
ฤดูอะไร
หรือร้อน
ร้อน ร้อนมากร้อนสุดๆ
ร้อนมากๆพระอาทิตย์
<laughs>
<chuckles> เออ
อะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็เลยหนีไม่พ้นการมีพัดลมพกพาที่เป็นตัวช่วยเหมาะกับคน
อืม
ร้อนๆแบบเรา
เออ คนฮอต
โดยพัดลมที่เอาวันนี้เอามาป้ายวันนี้คือมีทั้งหมด2แบรนด์
อืม
ซึ่งเป็น2แบรนด์ที่เราคิดแล้วว่าเราเลือกไม่ได้มันดีทั้งคู่
อืม
นานๆทีนะจะมีของที่แบบฉันเลือกไม่ได้
ใช่ เรียกว่า คือเราอะต้องเชื่อมั่นในการป้ายพัดลมของพี่ลุงเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าพี่ลุงเป็นคนที่ มีโอกาสที่จะต้องไปออกกองข้างนอกเยอะมาก
เราเป็นชาวโปรดักชันที่อยู่ในที่ร้อนขั้นสุด
เออ outdoor ท่ามกลางอากาศร้อนแล้วทำแบบทีม manage แล้วก็ต้องเดินไปเดินมาไปเรื่อยๆเออ
นั่นแหละ รวมถึงเป็นสายแบบคอนเสิร์ต <laughs>
คอนเสิร์ต บัตรยืนลงหลุม
อะไรประมาณนี้
อืม
ซึ่งแบบมันร้อนมากจริงๆ เราต้องพบกับอากาศร้อน
ใช่ ใช่
สุดๆ อะไรเงี้ย
จำเป็นมากๆอืม
ใช่โดยแบรนด์ที่เราจะเอามาป้ายในวันนี้นะคะ ก็คือ เริ่มที่แบรนด์แรกเลยละกัน
อ่ะได้ อันไหนก่อน
แบรนด์แรกอันนี้ละกัน แบรนด์แรกคือพัดลมพกพาจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
ชื่อแบรนด์ว่า RHYTHM
อืม
ก็เดี๋ยวเล่าดีไซน์ก่อน เดี๋ยว จกกันมาเลย
อ่ะได้
ปึ๊บ
อ่า
นี่ หน้าตาของมันก็เหมือนพัดลมพกพาทั่วไปที่เราเคยเห็นตาม
อ่า
Shopee Lazada ทั่วๆไปอะเนาะ
อือหือ
หน้าตาของมันก็เนี่ย มีเป็นพัดลมปึ๊บปั๊บมีปุ่มกด1ปุ่มไม่มีอะไรแบบซับซ้อน
อืม ซับซ้อน อ่าฮะ
แล้วก็มีความแบบ ดีไซน์มาให้แบบตัวด้ามจับถือ แล้วก็ตรงปลายแบบมีตะขอเกี่ยว สามารถแบบเกี่ยวกับกระเป๋าทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
อืม แขวนโน่นแขวนนี่อือหือ
ใช่แล้วก็แบบมีตัวเชือกมาให้ด้วย เดี๋ยวเราจะเล่าว่ามันแบบ
แขวนคอ
เนี่ยแขวนคอได้พกพาได้อะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวเราอธิบายคร่าวๆก่อนเนาะว่าตัวเนี้ยมันเป็นพัดลมพกพาแบบ2ใบพัด
อืม
คือถ้าชมพูสังเกตอ่ะจะเห็นนี่มองในแนวด้านข้าง มันจะมีใบพัด2ชุด
อ๋อ เป็นสองชั้นที่มันซ้อน่กันอยู
ใช คือมันจะมีชุดหน้ากับชุดหลังเห็นปะมันจะซ้อนกัน
่ อ่าฮะ อ่า
ซึ่งใบพัดเนี่ยมันก็จะแยกมอเตอร์กัน
อืม
แล้ววิธีการทำงานของมันอ่ะคือมันจะแบบ พัดสลับกัน
อา
คือสมมติเวลาเราเปิดใช่ป่ะมันอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าแบบข้างหน้ามันก็จะหมุนอย่างนี้ข้างหลังมันก็จะหมุนอย่างนี้
นี่ อืม อ๋อเหมือนถึงว่าลมมันก็จะแบบว่าแบบ
ใช่
หมุนสวนทางกัน
ใช่นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่ามันเลยทำความเย็นได้ดีมากกว่าแบบพัดลมที่หน้าตาแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าแบบมีแค่ใบพัดเดียวอะแบตเตอรี่ก็คือเป็นแบบลิเธียมไอออนขนาด 500 มิลลิแอมป์นะคะแล้วก็คือเขาก็จะเทียบสเปคง่ายๆว่าแบบสมมติลมแรงลมของมันเนาะก็จะมีแบบนี้
อา อืม อืม
กดค้างขึ้นมาปุ๊บครั้งแรกเนี่ยกดปุ๊บก็จะเป็นแบบลมเบาๆแต่สังเกตว่าลมเบาอะแล้วแบบลมจากประเทศญี่ปุ่นอะมันลมนุ่มอะ
อืม ลมเบาอะฮะ เออมันไม่ได้เป็นแบบฟูอย่างงี้ใช่เปล่า
<laughs> มันไม่ใช่ลมที่แบบหน้าม้าฉันจะแตกกระเจิงอะไรประมาณนี้
อา อา
อย่างเขาบอกว่าเนี่ยลมต่ำเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณแบบ10ชั่วโมง
อ๋อในไอ้ฐานอันนี้
ในการเปิดทิ้งไว้ใช่แล้วก็เปิดกดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นแบบลมขึ้นแรงขึ้นมาหน่อยขนาดกลางถ้าเปิดทิ้งไว้เนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณแบบ5ชั่วโมง
โอเค อืม
ถ้ากดอีกทีก็จะเป็นแบบ
อืม
แรงขึ้นมาแล้วเริ่มมีเสียงขึ้นมาหน่อยแต่ยังคงคอนเซ็ปต์ว่ามันนุ่มๆเหมือนเดิมก็คืออันเนี้ยเปิดทิ้งไว้นะคะก็จะอยู่ได้ประมาณแบบ2ชั่วโมง
อา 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 อือฮึ
กดอีกหนึ่งทีเป็นแบบเทอร์โบ
โอ้โฮ <laughs> อันนี้นะเริ่มแล้วอันนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเออ
เห็นปะ ตะโกนแล้วเป็นตะโกนแล้วอันนี้ตอนนี้คือเสียงคือพี่เกมบ่นละตอน้นี้
โอ <laughs> แล้ว
ซาวเอ็นไม่ชอบสิ่งนี้
แล้วก็เข้าไมค์แบบสะบัด
ใช่ถ้าเป็นแบบเทอร์โบเนี่ยก็จะเปิดทิ้งไว้ก็จะอยู่ได้ประมาณแบบ30นาที
โอ้
เนี่ยแหละก็เนี่ยวิธีการใช้งานพอ ปรับกดค้างไว้เปิดปุ๊บ
อืม อืม
ปรับว่าอยากได้โหมดไหน
อืม
ถ้าไม่ใช้แล้วก็กด1ทีกดค้างไว้
ค้างไว้อืมโอเค
1 ทีมันก็จะปิดกลับมาเหมือนเดิมใช่ไม่มีอะไรซับซ้อน
อา
แค่นี้แหละแล้วก็แต่ทุกคนก็จะแบบเอ้าแล้วมันจะแบบดีกว่าแบรนด์อื่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โอเค อา
คืออันเนี้ยที่ชอบมากคือเนี่ยแหละตรงคอของมันอะคือหักทำแบบนี้ได้
ตั้ง
เพราะว่าแบรนด์อื่นก็หักได้บ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยคือเขาว่าคิดมาไว้แบบให้มันหักแบบนี้ได้ใช่ปะ
อืม อืม
แล้วก็วางบนโต๊ะค่ะนี่
ไหนลองเลยปื๊บ
แล้วคุณเปิด
อา
แล้วแบบเวลาคุณร้อนคุณนั่งทำงาน เห็นไหมแล้วคุณก็ปรับแบบ หักเอนคอแบบเนี้ยได้ตามอยากได้แองเกิลประมาณไหน
นี่มันเย็นมาถึงเราจริงๆนะเนี่ย
ใช่คือนั่งอยู่แบบเนี้ยและอันเนี้ยคือเปิดแบบลมต่ำด้วยนะ
เออ อืม
คือมันก็อยู่ได้
อืม
รอดอะไรเงี้ยแล้วก็คือบางคนว่าโอ๊ยเวอร์เปล่ามันก็แค่หักมาวางได้
อา
ไม่ค่ะเขาคิดมาว่าแบบให้มียางกันลื่นตรงนี้
อาตรงนี้
เพื่อให้ที่มันวางบนโต๊ะแล้วมันไม่แบบโอนเอ็นอ่ะคือมันก็จะแบบ
อือฮึ
strict with
อืมอยู่ตรงนี้ปื๊บ
ใช่แบบนี้
โอ้มันมั่นคงนะรู้สึกว่ามันพอมันตั้งไปแล้วมันแบบโอเคอะ
ใช่คือมันแบบดีมาก
อืมเพราะตอนแรกอะชมก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่า
มันไม่กองแกงอ่ะ
พัดลมพับได้บางอันอะเขาจะให้มันพับแบบหันหลังคือเหมือนกับว่าตั้งแบบนี้คือเอาขาไว้อย่างงี้แล้วเอาแบบลมออกทางนี้คือเหมือนให้มันตั้งเหมือน
อ๋อ
เรียกว่าอะไรอะ
เอ็น
เออเหมือนมือถืออย่างเงี้ยตั้งอย่างเงี้ยเออแต่อันเนี้ยคือเหมือนกับว่าให้มันแบบ
อ๋อ
มันเป็น feel เอนออกอะเออหงายออกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
มันหงายออกมาเอง ใช่เนี่ยแหละคือ
เออ
อันเนี้ยคือหนึ่งดีไซน์ของมัน
อืมอืมอืม
แล้วก็การพับได้ของมันมันก็เลยถูกสร้างมาว่าการพับได้ของมันเนี่ยมันก็เลยถูกดีไซน์มาว่าโอเคพอมันพับได้แล้วอะ
อืม
คำว่าพัดลมพกพาของเราอะ
อืม
คือนอกจากแบบเราร้อนใช่ปะเราไม่ได้แบบแค่ถือมาแบบ
จอ
จ่ออย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อันเนี้ยที่ชอบมากของแบรนด์เนี้ยมันคือการที่แบบ เขาให้อีตัวสายนี้มา
อืม
ชมพูจะเห็นบางคนก็จะแบบก็แค่สายคล้องคออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
สายเนี้ยคือเขาจะแบบสามารถแบบปรับระดับได้
อ๋อโอเค
ชมพูเอามาห้อยคอ
โอเค
ก็ปรับได้
อ่าฮะ
ใช่แล้ว
ก็แขวนลงไป
ใช่แขวนคอไป
แล้วก็ค่อยแบบอย่างนี้ได้ด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช่แล้วบางคนก็แบบอ๋อนี่ไงแขวนคอก็แบบเอามาถือเมื่อยก็เอาวางอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยพอมันหักคอได้เราจะสามารถทำสิ่งนี้ได้
อ่า อ่าฮะ
หักมันเป็น 90
แล้วก็ ให้มัน
ใช่แล้วคุณก็เปิดเอาไว้แล้วมันก็จะแบบ
อ่า ให้มันเป่าหน้าเป่าคอเราตรงนี
เป็นแบบมาริลีนม้อนโร เปิดตัวเวลาเปิดตัวแล้วผมฉันแบบกระจายอะไรเงี้ย
<chuckles> ถ้าเราเปิดแรงปึ๊บ เออปิวปิว
ใช่ซึ่งเราอะรู้สึกว่าเวลาเราออกไปข้างนอกแล้วเรารู้สึกร้อนอะความร้อนของเราอะเราอะเป็นคนที่แบบร้อนตรงนี้เว้ย
อืม
ไม่รู้อะคนอื่นเป็นไง
กรอบหน้าตรงคออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ร้อนคออะร้อนตรงคอร้อนตรงกรอบหน้าตรงผมตรงอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าพอมันอยู่แบบเนี้ยแล้วมันเปิดทิ้งไว้แล้วมันเจาะตรงนี้ตลอดเวลาเราแบบหายร้อนอะเราคลายร้อนมันได้อะ
อืม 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 อืม
เราก็เลยชอบมาก
ดีนะเพราะว่าคือถ้าสมมติว่าเรามาถือจออย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
ใช่แล้วอันเนี้ยพอมันแบบปรับ
เมื่อยอะ เออ
ระดับสายได้ใช่เปล่าก็แบบอยู่ที่ว่าอะอยากได้ต่ำประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ หรือจะใกล้มากเออก็สามารถ
ก็คือปรับตามความต้องการของตัวเองได้
ดีนะแล้วสายมันก็ดูแบบแข็งแรงมันดูไม่แบบกระล็อกกอกแก๊กด้วยนะ
สายก็แบบเบาไม่มีแบบบาดคอหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ปรับง่ายด้วยมันแบบ
ใช่รวมถึงเนี่ยไอ้สิ่งนี้ที่แบบเราไม่ค่อยเห็นแบรนด์อื่นทำเลยคือความเป็นตะขอที่แบบ
อืม อืม
practical มากๆบางคนอาจจะแบบไม่รู้สึกว่าก็ตะขออะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าตอนเราใช้งานจริงอะเวลาเราแบบออกไปข้างนอกเราสะพายกระเป๋าเราอะไรใช่เปล่าคือเราแบบ
อืม อืม
ก็ล็อกกับกระเป๋าใช่
เหน็บได้ นี่เอ๊ะ
<laughs> เราสามารถล็อกกับ
อ่ะ เอียมได้
เอี๊ยมของแชมพูได้
ใส่สองอัน <laughs> ใช่
แล้วเงี้ยเหรอฉันก็เปิดไว้เงี้ย
แล้วก็ค้างไว้
<laughs> แล้วใส่ชุดนี้ไปดูคอนเสิร์ตได้เลยนะ
ใช่แล้วก็ทำอย่างนี้
อะไรแบบเนี้ยคือเราอะรู้สึกแบบดีมากหรือบางทีนะเราใส่กางเกงนะแล้วเราแบบร้อนมากเราก็เกี่ยวกับหูกางเกงไว้อย่างเงี้ย
เออ อืม ค่ะ <chuckles>
<laughs> แบบพกพา
ซึ่งทำทำไมแต่มันก็อยู่ได้จริงๆนะเนี่ย
แต่ไม่แต่มัน practical จริงๆคือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าคือบางคนรู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากพกมันคือเราเคยมีบางอันแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากพกมันเกะกะไม่มีที่เก็บ
เออเนาะเออว่ะ อืม อืม
อะแต่ว่าการมีตะขออันเนี้ยก็หมดปัญหานั้นไป
แล้วก็สามารถใส่ถอดไอ้เชือกนี้ได้
ใช่
ตามสะดวก
เนี่ยแหละก็เลยรู้สึกว่าชอบมากๆสำหรับไอ้ตัวนี้เนี่ย
อืม อืม
คือใช้บ่อยมากเลยนะเราแบบทุกวันเนี้ยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปทำอะไรแล้วมันร้อนมากอะเราพกอีนี่ไปตลอดแบบร้านข้างนอกมันร้อนมากๆสตรีทฟู้ดบ้านเราอะไรเงี้ยคือเอาอยู่ที่สุด
อืม พกไปด้วย อืม RHYTHM นะคะ
เนี่ยแหละ RHYTHM
เออ
ต่อมาเลยไม่รีรออีกแบรนด์หนึ่งที่ หยิบขึ้นมาใครๆก็แบบว่าโอ๊ยเคยเห็นแล้วหน้าค่าตามันประมาณนี้
เออ
นี่ แบรนด์ที่มีชื่อว่า Jisulife
อืม
ไม่รู้ออกเสียงยังไงทุกคนชอบแบบ Jisulife
<chuckles>
แบบพัดลมของจีซูเหรอ
พัดลมจีซูเออ
จีซูแบ็คพิงหรือเปล่าหรืออะไรอะไรเงี้ยไม่แต่จริงๆคือมันแบบ
เออ
จิซูอ่ะเราก็เลยออกว่าจิซูแล้วก็ไลฟ์
อืม อืม
แบบนี้อ่ะก็ เขามีหลายรุ่นนะความจริงแล้วแต่ว่ารุ่นที่เอามาวันนี้คือตัวท็อปของเขา
อืม อ่า
ก็คือเขาจะมีชื่อรุ่นว่า Handheld Fan Ultra One
อืม
ชื่อแบบเวอร์ป่ะ
ชื่อก็แบบเหมือนยานอวกาศแล้วยิ่งพอเห็นอีเจ้าอะไรในนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็แบบ
Ultra ใช่นั่นแหละก็คือเอาจริงนะพัดลมอันเนี้ยเดิมทีอ่ะมัน
อืม
hype ในหมู่ของคนแคมปิ้งค่ะ สายแคมปิ้ง
อืม อือหือ
เพราะว่า แต่ว่าตอนเนี้ยดาราหลายๆคนอ่ะคือใช้
อืมอืม
มันก็เลยถูกขนานนามว่าพัดลมเซเลบ
อ๋อแล้วหน้าตามันไฮโซ
มันมีชื่อนะ หน้าตามันดูแบบ
โกหรูมากสุดๆเออ
อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย แต่ว่าเนี่ยแหละคือมันก็มีฟังก์ชันที่แบบมากกว่าเป็นพัดลม
อ่ะ
เพราะว่ามันด้วยความแรงของมันอะทำให้แบบเราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้นอกจากการเป็นแบบให้ความเย็นกับเราละกัน
อืม อ่า
อะไรเงี้ย
ฟังก์ชัน
เนี่ยแหละก็ดีไซน์ของมันก็อวกาศอยู่นะ
อืม
เป็นเหมือนแบบ ท่อของ สวนสาธารณะที่โดมิตาชอบ ฉันอธิบายอะไรอ่ะ
<chuckles> อ๋อ เข้าใจเข้าใจอีท่อสามอันเออ
น่ารักอ่ะท่อ3 อันอะไรเงี้ยแต่นี้เป็น1 อันนะแล้วก็ตรงเนี้ยคือหน้าจอ
เออ
LED
อืม
เห็นไหมไฮโซไหมการมี LED บอกแบตเตอรี่บอกความแรงของลม
โอเคโอเค อืม
แล้วก็จะมีแบบไฟ เป็น1เส้นซึ่งก็ไม่แน่ใจซึ่งอาจจะนี่แหละอาจจะเหมาะกับสายแคมปิ้ง
อืมอืมอืม
มีความแบบไฟส่องสว่างอะไรเงี้ยแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีรูชาร์จเนาะ
อืมอืม อืม
รวมถึงปุ่มก็จะมีแค่ปุ่มเดียว
อืม
แต่ก็จะมีตัวนี้เป็น control ไว้เลื่อน
เลื่อนเลื่อนอืม
ใช่เป็นแบบบอลในการเลื่อนซึ่ง ก็วิธีการก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแค่กดปุ่มค้างไว้เช่นกัน
อือหือ
อ่ะก็
ลมมันออกทางนี้
ทางนี้ออกฝั่งหน้าจอ LED มันก็จะมีบอกแบตเตอรี่ว่าแบบ
อ๋อ อ๋อ
100% นะคะ
อืม
ตอนนี้แรงลมคือ1
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยแบตของมันอะคือ 9,000 แอมป์
อา
ชาร์จ 1 ครั้งจะใช้เวลาประมาณ 2.5 ชั่วโมงในการชาร์จก็ค่อนข้างนาน
อืม อืม
แต่เขาบอกว่ามันจะเป็นแบบ fast charge 18 วัตต์อะไรอย่างนี้เลยนะ
อาๆๆ
ที่แบรนด์เขาเคลมไว้ ที่บอกว่ามันต่างจากแบรนด์อื่นๆเนี่ย
อืม
ก็คือ แรงลมค่ะ
อืม
แรงลมของมันเนี่ยปรับได้ตั้งแต่1ถึง100
อืม
ถือว่า
คือไอ้ <chuckles>
พัดลมยังมี 3 เบอร์
เออไอ้เจ้านี่ว่าปังแล้วนะก็มี5เบอร์4เบอร์5เบอร์อันนี้คือ
100 เบอร์ไปเลยจ้าคนเราต้องร้อนกันขนาดไหนเนี่ยคือมันก็คือปรับแรงลมแบบเนี้ย
100 เออ อืม อาอยากเห็นแล้ว
ได้แบบ อยากเห็นใช่ป่ะ
เออ <chuckles>
คือสมมติชมพูก็กดค้างปุ๊บ
อืม
เนี่ยก็จะมีไฟบอกว่าแบบตอนนี้แบตเตอรี่เท่าไหร่
อะฮะ อะฮะ
แล้วก็จะบอกทีเนี้ยอีตัวแบบสกอร์ตรงเนี้ยก็คือทำการแบบสกอร์ขึ้นไป
ว้าว อา
มันก็จะแบบ เพิ่มแล้วตอนนี้คือ32
เฮ้ย32นี่แรงอยู่นะ
แรง
แรงมากนะ
ใช่แล้วเราก็แบบไปสุดเลยอะคือ 100
โอ้โฮ อันนี้เสียงเหมือนเครื่องบินจะขึ้นแล้ว
ตอนนี้คือเราอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ค่ะคุณกิติค่ะ
<chuckles> <laughs> มันแบบ
ใช่คือมันแรงมากใช่นี่แหละแล้วก็
ฟรู เออ
ซึ่งอย่างที่เราบอกแหละพอมันแบบแรงมากๆใช่ไหมมากกว่าแบบการจะเป็นแบบให้ความเย็นกับเราอะทางแบรนด์อะเขาก็เลยมีอะแดปเตอร์ให้อีก2อย่าง
อืม อืม
เนี่ยที่อยู่บนโต๊ะเรานี่แหละมี2อัน1หน้าตาที่ใครๆก็เห็นแล้วก็รู้เลยว่ามันเป็นไดร์เป่าผมแน่เลย
เออมันเหมือนไดร์เป่าผมมาก
ซึ่งจริงๆค่ะเขาสามารถแบบเอามาใส่แบบนี้
อา
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นเหมือน ไดร์เป่าผมได้
จริงเปล่าเนี่ย
ใช่คือแบบว่ามันแรงถึงขั้นแบบ
จริงเปล่าเนี่ย
เป็นไดร์เป่าผมอะแกคือตอนนี้คือ
โอ๊ยจริง
นี่ไม่ใช่พัดลมแต่เป็นไดร์เป่าผม
ไดร์เป่าผ มจริงเหรอฉันเอาเป่าผมเธออย่างงี้
อะไรแบบเนี้ย ใช่ซึ่งแบบเธอเวลาแบบว่า
เฮ้ย
ไปยิมอะแล้วแบบ
เออ
ตรงนี้เปียกเหงื่อออกเลยอะไรเงี้ยฉันแอบเอามาเป่านะ
อา ก็เป่าเออ เออปื๊บๆๆๆๆอย่างงี้ได้เฮ้ย
ใช่ ทำได้หรือแม้กระทั่งแบบรู้ป่าวว่าชนชาวที่ไปออกกองอะค่ะแบบเสื้อนักแสดงมันเปียกเนี่ย
อะฮะ อืม
ทีมสไตลิสต์นะคะควักขึ้นมาค่ะ เป่าเสื้อนักแสดงแบบไม่ต้องไปหาปลั๊กเสียบพัดลมอะไรอย่างเงี้ยคือดีมาก
เฮ้ย อืมๆๆอ๋อแต่ลมมันก็จะแบบไม่ร้อนเป็นลมแบบ
เป็นลมเย็น
ทั่วๆไป
ใช่เป็นลมเย็นเพราะว่าอย่าลืมว่าหน้าที่หลักของมันคือให้ความเย็นอะไรแบบเนี้ยซึ่งเนี่ยอย่างแบบชาวแคมปิ้งเขาก็
เออ พัดลมเออ ดีมาก
adapt เอาไปทำแบบเป่านู่นนี่นั่นได้
อืมๆๆ
เอาไปแบบ เป่าไฟเวลาเขาแบบก่อถ่านหรืออะไรเงี้ยแล้วอยากเร่งมันอ่ะคือเขาก็จะแบบเอาสิ่งเนี้ยไปใช้
อืมๆ อือๆๆ อืม
หรือแบบอีกหัวหนึ่งที่แบบหน้าตาเหมือน เครื่องเป่าฝุ่น
อืม
คือความแรงของมันก็เลยสามารถทำให้เราเป่าฝุ่นได้
<chuckles> คือหัวเหมือนอะไรก็คือเป็นอันนั้นไปแล้ว
ใช่คืออันเนี้ยเราสามารถเป่าฝุ่นได้อย่างอันเนี้ยรู้ป่ะเราเอามาเป่าฝุ่นที่คีย์บอร์ด
เฮ้ย
ใช่จุดซอกเล็กๆที่เราไปไม่ถึง
อืม
ฉันก็เอามันมาเป่าฝุ่น
อืมๆๆ เฮ้ยโอเคมาก
ใช่
โอเคมากโอเคมาก
ใช้ความแรงให้เป็นประโยชน์
อะฮะๆ
เนี่ยแหละก็เลยแบบเป็น2อะแดปเตอร์ที่แบบทางแบรนด์เขาแบบให้มา
อืมๆๆ
และก็จะมีอีกหนึ่งคือบางคนก็จะรู้ว่าอ้าวเงี้ยร้อนนะคือถือเอาอย่างเดียวเลยเห็นปะ
อืม
นอกจากตัวนี้อันนี้ก็สายคล้องก็คือแบรนด์ให้มาใช่ปะ
อาใส่ข้อมือ
สายคล้องเข้าข้อมือก็แบบไม่ต้องถือคล้องไว้ที่ข้อมือ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียคือเราก็ต้องแบบถืออย่างเงี้ย
อืมก็จะเมื่อยเออ
ไว้กับตัวใช่ก็จะเมื่อยใดๆอะไรเงี้ยซึ่งทางแบรนด์อ่ะเขาก็จะให้แท่นวาง
อา
นี่ก็จะเป็นแบบหน้าตาเป็นแบบแท่นวาง
เฮ้ย อืม
ซึ่งแท่นวางเนี้ยเราก็แค่แบบวางไอ้เจ้าตัวนี้ลงไป แล้วเราก็สามารถวางบนโต๊ะ
อืม
ไปวางที่ไหนได้แล้วก็แบบเปิดให้มันแบบ
อา
จ่อมาที่ตัว
เป่าต่อเราอืม
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆๆอุ๊ย
อ่ะ
ดูดีมาก
ดีไซน์มันแบบเวอร์อะทุกคน
ดีจริงๆดีจริงๆเออ มันแบบ <chuckles> ชอบที่เขาการที่แบบจุดตั้งต้นของมันคือพัดลมแบบพกพาแต่ว่าเขาพยายามขยายแบบ
Go on
เออประโยชน์ของมันให้มันแบบว่า
ทำอะไรได้อีก
ใช้ได้หลายอย่างอะเออ
เนี่ยแหละแล้วก็
ดี อืม
เป็นแบบพัดลมในยุคนี้พัดลมพกพาในยุคนี้
เออ
อ่ะทีเนี้ยก็สรุปให้เลยละกัน
อืม
แบบรวบรัดตัดตอนนะคะข้อดีของเจ้าตัว พัดลมพกพา Jisulife นะคะก็คือลมแรงสะใจ
อืม อืมแรงจริง
<laughs> แรงจริงแบบสะใจจริง
เออ
ไม่ถ้าหลายๆคนอ่ะเคยไปเห็นแบบว่าที่เขาแบบรีวิวกันอ่ะแล้วก็แบบเปิดอ่ะคือเขาเปิดแล้วจ่อปากอ่ะปากสั่น <laughs> คือมันเบอร์นะเลยนะมันแรงแบบแรงมากคุณคิดเอาละกันว่ามันสามารถเป็นไดร์เป่าผมได้อ่ะมันก็จะแบบแรงจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็
<laughs> อืม อืม แรงจริงอืม
ข้อต่อมาก็คงจะเป็นแบบสามารถมา adapt ให้เป็นแบบอย่างอื่นได้มากกว่าการเป็นพัดลมก็คือเนี่ยเป็นไดร์เป่าผมเป่าอะไรก็ตามแต่หรือว่าเป่าฝุ่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อืม
ส่วนต่อมาก็จะเป็นแบบดีไซน์สวยงาม
อืม
เข้ายุคเข้าสมัย
minimal
ถือแล้วดูไม่ เป็นคนขี้ร้อนขนาดนั้นหรือเปล่าแค่แบบก็มีไว้
เออๆๆ เออใช่คือพอมันไม่เห็นใบพัดอะความแบบความขี้ร้อนของเรามันจะดูหายไปนิดหนึ่งนะคือมันดูแบบว่า
<laughs> แอบแอะ อ๋อใช่ แต่ว่าการไม่เห็นใบพัดนั้นแรงมากจริงๆอะไรเงี้ย
เออ อืม
ส่วนข้อเสียละกันข้อเสียมันของมันนะคือสำหรับมองว่าอาจจะเสียงดัง ไปบ้าง
อืม
เช่นแบบว่า คือถ้าสมมุติเราอยู่ในที่เงียบมากอะแล้วเราเกิดร้อนขึ้นมาแล้วเปิดมานะคือด้วยความแรงที่แบบถ้าเราเปิดไปแบบเบอร์แรงๆอะคือเสียงมอเตอร์อะมันก็ต้องดังเป็นธรรมดาแหละ
อืม อืมอืมอืม
ก็อาจจะ ไม่เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่า ถ้าฉันต้องไปใช้ในที่เงียบอะไอ้สิ่งเนี้ยมันอาจจะสร้างความ
จะดัง
รบกวนคนรอบข้างได้อะไรประมาณนี้
อา อืม
รวมถึงข้อต่อมาคือมีน้ำหนักอะถ้าชมพูถือ มันมีน้ำหนักเธอ
อืม มันก็เหมือน feel แบบถือแบตสำรองอะไรอย่างงี้เหมือนกันเนาะแบบว่าอืม
ใช่ที่แบบมีน้ำหนักประมาณนึง
อืม
เนี่ยเราอ่ะก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันค่อนข้างมีน้ำหนักเมื่อที่แบบเราใช้อีกตัวนึงอ่ะ
เทียบกับตัวนี้อืม
อันเนี้ยก็จะเบากว่าอะไรแบบนี้
อืมอืม
นั่นแหละส่วนอีกอย่างนึงที่เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นข้อเสียนะก็คือเนี่ยมันต้องถือติดตัวตลอด
อืม
ก็คือแบบนอกจากแท่นที่เขาให้วางใช่ปะคือสมมติมันจ่ออย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถปรับระดับมันได้แหละ
อืมอืมอืม
เราแบบ เชิดหน้าขึ้นหรือทำอะไรเงี้ยคือไม่ได้แล้วคือได้แค่แบบ
ต
just วางใช่กับแบบเอามันมาคล้องใส่มือแล้วก็แบบถือเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
รงๆงี้อืม อืมอืมอืม
แต่เราไม่แน่ใจนะว่าแบบการมีไอ้ตัวท้ายตรงเนี้ย
เออ
คือเขาเหมือนแบบอุปกรณ์กล้องอะ
ให้ไปไขกับขาตั้งอะไรสักอย่างเปล่า
ใครไปขัด อะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าทำมันได้ต่อยอดมันได้กว่าน
อา เอี้อๆๆเฮ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้
อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่อันเนี้ย แต่อันเนี้ยก็รู้สึกว่าอะ ก็จะได้ประมาณนี้ไม่สามารถแบบปรับระดับของแบบ องศาที่เราอยากได้
อืมๆ
อันเนี้ยก็อาจจะเป็นข้อเสียของมัน
อืม
ส่วนตัว RHYTHM
อา
ข้อดีของมันเนี่ยคือน้ำหนักเบา
อืม อืม
แล้วก็พอน้ำหนักเบาเสียงสำหรับเราอ่ะคือเสียงเราสำหรับเราคือเราให้ว่ามันค่อนข้างเงียบ
อืม
อาจจะไม่ได้เงียบมากขนาดนั้นเมื่อเป็นแบบโหมดเทอร์โบหรือว่าลมแรงอ่ะเนาะแต่
อืม
สำหรับเรารู้สึกว่าเบอร์1อ่ะ ไม่รบกวนใคร
อืม
คือแบบเบอร์1เบอร์2เนี่ยโอเคมากๆ
จริง
จริงมันไม่รบกวนใครแล้วก็ไม่เป็นเสียงที่แบบแสบหูเสียงแหลมเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเงียบมากๆเนี่ยอย่างตอนเนี้ยก็คือเปิดอยู่
สงบสงบ อืม จริง
ใช่แล้วก็ ต่อมาคือการ ใช้งานได้โดยไม่ต้องถือ
อืม
คือการคิดค้นที่แบบ make it simple มากโดยที่ไม่ต้องถือของคอได้แล้วก็ยังให้ความเย็นได้อยู่อ่ะอันเนี้ยคือเรารู้สึกว่าชอบมากๆหรือแม้กระทั่งแบบ
อืม อืม
adapt เอามาตั้งบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยได้ก็เลยแบบ
ตั้งได้อืม
ชอบมากๆอะไรเงี้ยปรับ
อืม
องศาได้อะไรแบบนี้
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คงจะเป็นแบบลมนุ่ม
อืม
คือบางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าแบบลมนุ่มคืออะไรอะแต่แบบ
เออ
ไม่รู้อะคือลมที่ไม่เอะอะ
อา
แบบเป่าแสบตา
ฟืบอืม
ไม่เป่าแบบจนแสบตาไม่รบกวนการแบบใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่รบกวนตอนขณะที่เราเปิดอยู่อ่ะ
อืม อืม
อันเนี้ยเราอะรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีของพัดลม
อืม
ซึ่งเจ้าตัว RHYTHM เนี่ยคือสามารถให้สิ่งนั้นได้
อืม
ลมนุ่มกำลังดี
อืม
นั่นแหละอ่ะ ส่วนข้อเสียของมันที่จากใช้งานมาก็อาจจะเป็นแบบว่าพอมันโชว์ใบพัดแบบเนี้ยมันก็จะมีความแบบสิ่งสกปรกอะไรเงี้ยเข้าไปติดได้
อืม
ก็มันจะมีแบบแกะออกมา
อ๋อแล้วก็มาเช็ดใบพัดได้ใช่เปล่า
ใช่ต้องใช้แบบไขควงอ่ะคือแกะแล้วก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้แต่ยังดีที่สามารถแบบเอาออกมาเช็ดได้
อือฮึ อืม แกะได้อือฮึถ้าแกะไม่ได้คงหงุดหงิดนะมันต้องสอดอะไรเข้าไป
ใช่อะไรประมาณนี้
อืม
อ่ะนี่แหละ ก็เป็น2พัดลมใน หน้าร้อน
อืม
แบบนี้นะคะที่แบบว่าอยากให้ทุกคนไป
จริง
ตามมาใช้เพราะว่ามันดีจริงๆก่อนหน้านี้คือเปลี่ยนพัดลมมาเยอะเหมือนกันก็อันเนี้ยคือแบบที่คัดสรรมาแล้วว่าเหมาะสม
เออ อืม อืม
อ่ะ
เออแต่ฉันว่าก็แล้วแต่การแบบ เรียกว่าอะไรไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเหมือนกันนะเพราะคิดว่า
ใช่คือเรารู้สึกว่าให้เลือกเอาเลยคืออันเนี้ยคือเราเอามาแบบ
อืม
ประกอบว่าคุณจะชอบแบบไหนมากกว่ากันอะไรเงี้ยบางคนอาจจะเป็นแบบสายแบบเอาไป
อืม อืม
adapt ทำอย่างอื่นได้ก็อาจจะรู้สึกว่า
อืม
Jisulife ก็จะเหมาะอะไรเงี้ย
อืมๆๆ
มาด้วยราคา
เออราคายังไงราคายังไง
ราคา บอกเลยว่าสูงทั้งคู่
<chuckles>
เพื่อแลกกับฟังก์ชันหรืออะไรก็ตามที่ได้มาเนาะ
อืม อือฮึ
อย่างอันเนี้ยตัวเนี้ยก็จะประมาณแบบ พันอัพ
อืม
แบบแต่ว่าจะเป็นแบบพันต้นๆนะ
อืมๆ
ราคาก็จะประมาณนี้แล้วแต่
แต่อันนี้คือเวลาที่ซื้อปุ๊บอะมันรวมไอ้เจ้า accessories อันนี้ด้วยเปล่า
ทุกอย่างให้มาหมด
อาก็คืออยู่ในกล่องที่เขาให้เธอมา
ใช่แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จให้ด้วย
อืมๆๆ
นั่นแหละแล้วก็ส่วนเจ้าตัว RHYTHM เนี่ยจะราคา990 บาท
อา
ก็สูงเหมือนกันทุกคนเมื่อเทียบกับพัดลมที่ตั้งพื้นอ่ะ
อื
แต่ว่า
มๆๆๆ
อย่าลืมว่าเนี่ยพอมันเป็นพกพามันแลกมาด้วยดีไซน์ด้วยอะไรก็ตามแต่
อืม
อะไรเงี้ยให้เราสะดวกสบาย ก็ค่อนข้างสูงอย่าลืมไปหาโปรโมชั่นก่อนกดซื้อนะคะทุกคน
เออ นี่ไงเป็นสิ่งที่จะต้องซื้อในช่วงแบบ5 5 5เดือน5 6เดือน 6อะไรอย่างงี้
ใช่เก็บไว้ซื้อประมาณนั้นได้
เออหรือไม่ก็แบบอะไรครึ่งเดือนนะเปล่าที่แบบว่า ลาซาด้าเขามีแบบ
อ๋อแบบ15วันที่ 15
เออวันที่ 15
อะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ยเออ
นั่นแหละก็ลองไป หาซื้อกันได้แต่ว่า
เออ
ดีมากจริงๆแบบเลือกไม่ได้2ตัวนี้ชอบทั้งคู่มีฟังก์ชันที่แตกต่างกันแล้วแต่คือเราก็จะแบบดูไว้ว่าแบบวันเนี้ยเราไปในแนวไหน
อืม อืม เออ
เราก็จะพกตัวนั้นไปแทน
ให้มันตอบโจทย์การใช้งานของชี่วิตเรา
ใช แบบนั้นแหละ
เออ
ก็ฝากไว้นะคะพัดลม2แบรนด์นี
อื้มหรือถ้าใครไปแบบกดโคดลดอะค่ะแล้วได้กี่บาทอะก็มาพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์หน่อย
มาอวดหน่อยใช่
มีความสุขมากเวลาเห็นแบบคืออย่างตอนที่อัดเนี้ยมันเพิ่งผ่าน4เดือน4ไปใช่เปล่าแล้วชมมีความสุขมากเวลาเห็นเพื่อนอะแคปมาบอกว่าอุ๊ยแบบว่าฉันลดได้แบบ500 600บาทฉันแบบฉันลดแบบ ได้ 20% อะไรอย่างเงี้ยเออใช่เวลาใช้คูปอง
ใช่ อย่างล่าสุดคือพี่อุ้มบอกว่าเธอฉันกดกระติกน้ำอ่ะ1,000
อืม
กว่าบาทเหลือ900เองนี่มาขิงอ่ะเห็นปะ
เนี่ย ความภูมิใจเออใช่เรื่องแบบเนี้ยมันแบบมันแข่งบุญแข่งวาสนากันไม่ได้ค่ะมันต้องใช้ความพยายาม
อ่ะ ใช่นะคะโอเคก็ติดตามวันนี้ก็จะเท่านี้นะคะก็ติดตามรายการป้ายยาได้นะคะทุกวันอังคารเว้นวันอังคารค่ะสำหรับ
<chuckles> เออ อืม ใช่
เทปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องติดตามนะคะสามารถรับชมรับฟังได้ที่ Salmon Podcast ค่ะ
เย้
เย้สำหรับวันนี้รุ่งกับชมพูลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย